อ้าว
<chuckles>
มาดูหมอวรงค์แหมทนฟังไม่ได้เหมือนกันนะคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมเนี่ยนะ
ค่ะ
เออ ก็บอกว่า โพสต์ Facebook บอกทักษิณนับวันยิ่งเลอะนะ ผมเข้าใจว่านักโทษอย่างนายทักษิณเนี่ยนับวันยิ่งเลอะไปใหญ่ไปพูดบนเวทีงานบวชว่าที่ต้องไปอยู่ต่างประเทศ สิบเจ็ด ปี เพราะถูกยัดข้อหา แต่พระบรมราชโองการที่ออกมาตนเองยอมรับผิดสำนึกผิด คดีความผิดมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ก็ไปอ้างผลไม้พิษจากการรัฐประหาร ทั้งที่ตนเองเป็นผู้ไปให้สัมภาษณ์สื่อต่างประเทศที่เกาหลีให้ร้ายสถาบันเบื้องสูง เท่ากับว่าคุณกำลังกล่าวหาเบื้องสูง แต่ที่ย้อนแย้งมาก คือการที่บอกจะทำประโยชน์ตอบแทนประชาชน และยังกล้าที่จะบอกว่าตอบแทนพระเจ้าอยู่หัว ทั้งๆที่สิ่งที่ตนเองทำนั้นทำตัวเหนือกฎหมายสร้างความวุ่นวายให้กับประเทศ ไม่รู้จะเรียกคนแบบนี้ คนที่พูดไปเรื่อย พูดแบบไม่รับผิดชอบว่าอะไรดี แต่ที่แน่ๆตอนนี้มีกระบวนการวิ่งเต้นผ่านอดีตประธานศาลฎีกาสองคน อดีตอัยการสูงสุดหนึ่งคน เพื่อให้ได้ประกันตัวในชั้นศาลในคดีมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่อัยการสูงสุดสั่งฟ้อง นะ ลองคิดดูว่าคนที่เคยหนีประกันมาแล้วสมควรยังได้ประกันตัวอีกหรือไม่ ดูซิว่าพลังถุงขนมที่ใช้วิ่งเต้นจะทำงานได้หรือไม่ แต่โดยส่วนตัวผมยังเชื่อมั่น ในระบบของตุลาการ ถ้าให้ประกันตัวนักโทษที่เคยหนีประกันอธิบายสังคมยาก ครับ นะ เออ นี่นี่เห็นนะ คุณหมอวรงค์มีหิน มีหินมานิดหน่อยว่า เอ่อ ตอนนี้มีกระบวนการนะ มีกระบวนการไปหาใครอะไรยังไงบ้างนะ บอกใบ้มาเนี่ยเป็นชิ้นข่าวนะ ใครจะไป
แต่อันนี้เป็นสิ่งที่เราคาดการณ์ได้อยู่แล้วเนาะว่ายังไงก็ต้องมีการวิ่งเต้นน่ะยังไงก็ต้องถึงแม้ว่าป่าจะบอกว่าไม่มีอะไรหรอกคดีมันไม่มีมูล
เอ่อสืบ เออนะ อืม
แค่ยัดโดนยัดคดีแต่เชื่อเหอะฝุ่นตลบ
อืม
ข้างหลังเนี่ยวิ่งกันตลบแน่นอน
คือถ้าโดนยัดคดีเนี่ย อย่างที่นายทักษิณว่าเนี่ย ถ้าถึงชั้นอัยการใช่ไหม
ค่ะ
อัยการสูงสุดก็ คงไม่เอาตัวเองมาเสี่ยงเซ็น สั่งฟ้องถูกไหม ถ้าบอกว่า
อืม
อ่า มีผู้มีอำนาจไป ไปสั่งไอ้ผู้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะ ขู่เข็นให้ ให้ทำเรื่องนี้อย่างงู้นอย่างนี้เนี่ย ใครจะไปขู่เข็นอัยการสูงสุดนะคุณนันทิยา
อืมอืม
ใช่ไหม
ค่ะ
อา นะฮะ
นะคะ ค่ะ การออกมาของคุณทักษิณที่การออกมาของคุณทักษิณที่พูดโดยที่ไม่เกรงใจใครอีกต่อไปแล้วเนี่ยสร้างความลำบากใจอย่างแน่นอนให้กับคุณเศรษฐาทวีสิน
เอาไปเรื่อง อาแน่นอน
ในฐานะนายกรัฐมนตรี
ครับ
แล้วยิ่งเมื่อวานเนี้ยมีการกล่าวอ้างถึงคนบ้านป่าพอตอนหลังนักข่าวซักก็ทำเป็นแบบไม่รู้ใครอยู่ป่าก็ไม่รู้เนี่ยทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้เนี่ยแต่
อา
ฟังแล้วเนี่ยมันก็รู้เจตนาว่าต้องการที่จะสื่อถึงอะไรสื่อถึงเรื่องอะไร ซึ่งงานนี้นักข่าวก็ต้องไปถามคุณเศรษฐาเพราะว่า พลเอกประวิตร และพรรคพลังประชารัฐก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาล การที่คุณทักษิณออกมาออกมาแซะพรรคร่วมรัฐบาลแบบนี้จะส่งผลอะไรต่อคุณเศรษฐาไหมในฐานะของคนที่
อืม
อยู่ในรัฐบาลเดียวกันและที่สำคัญอีกคำถามนึงที่นักข่าวถามคุณเศรษฐาก็คือว่าตอนนี้ มันมีอำนาจเชิงซ้อนอยู่อะ ระหว่างนายทักษิณกับนายกับนายเศรษฐา นักข่าวถามเลยนะคะว่าต่างประเทศเขาไม่ถามบ้างเหรอคะนี่นักข่าวถามตรงๆเลย
อื
ต่างประเทศเขาไม่ถามท่านบ้างเหรอคะเวลาท่านเดินทางไปต่างประเทศอะว่ามันมีอำนาจเชิงซ้อนนี้อยู่
ม ๆ ๆ
คุณเศรษฐาก็ตอบตรงเหมือนกันนะบอกว่าถาม ถาม แล้วก็ตอบประมาณว่า ผมไม่รู้แล้วนะว่าเขาเรียกเขาเรียกว่าอำนาจเชิงซ้อนหรือเปล่าแต่ตอนนี้อำนาจทั้งหมดในการบริหารอยู่ที่ผม เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณเศรษฐาค่ะ
ความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณมันก็มีมองทั้งสองมุมอะค่ะบางคนก็มองว่าการเคลื่อนไหวของคุณทักษิณมันช่วยดึงมวลชน แต่บางมุมก็มองว่าการเคลื่อนไหวของคุณทักษิณเองมันกระทบต่อภาพลักษณ์ของรัฐบาลรวมถึงพรรคเพื่อไทยด้วยค่ะ ตรงนี้ได้มีการพูดคุยกันหรือว่าพิจารณาไหมคะว่ามันจะต้องยังไงสำหรับภาพลักษณ์ที่จะกระทบต่อรัฐบาลนะคะ
ผมผมในส่วนตัวผมเองครับในฐานะนายกคือผมพยายามทำตัวให้เป็น น้ำไม่เต็มแก้ว นะครับในข้อแนะนำต่างๆเนี่ยบางทีพี่น้องสื่อมวลชนก็ แนะนำอะไรมาก็แนะนำแรงนะครับบางคนก็พูดจา พูดจาไพเราะ นะฮะแต่ว่าเราอย่าไปดูเลยว่าว่าวิธีการที่นำเสนอมาเนี่ย มันรุนแรงมันเสียดทานมัน มันก้าวร้าวหรือมันอะไรแล้วเรามองดูเจตนารมณ์ดีกว่า ผมเชื่อทุกๆท่านนะไม่ว่าจะเป็นพรรคร่วมหรือพรรคฝ่ายค้านนะผมเชื่อทุกคนก็อยากให้ประเทศชาติเดินไปข้างหน้าได้แต่ทุกคนก็มีวิธีการทำงานวิธีการที่ไปถึงจุดมุ่งหมายแตกต่างกันไปผมก็พยายามมองให้เป็นมองให้เป็นบวกดีกว่านะครับในช่วงเวลานี้อย่างอย่างที่บอกอะท้าทายไหมท้าทาย นะครับ
ก่อนก่อนที่สภาจะเปิดตรงนี้เนี่ยแกควรจะคุยแกนนำพรรคร่วมมามาคุยกันได้บ้างไหม
มีมีการคุยกันโดยตลอดครับแล้วก็จะคุยต่อไปครับอย่างวันจันทร์ไม่แน่ใจวันสองวันนี้ก็จะมีก็จะมีประชุมคณะกรรมการที่ดูแลทางด้านเศรษฐกิจก็จะมีโอกาสได้เจอหลายท่านในพรรคร่วมนะครับ
เพราะว่ามันไม่อยากให้เกิดขุ่นแหนงแคลงใจกันเพราะว่าอดีตนายกทักษิณก็มีพูดในลักษณะเหมือนไปบอกว่าในคนในบ้านป่าคนในป่าอะไรประมาณอย่างเงี้ยทำให้เกิดความวุ่นวายอะไรตรงเนี้ยค่ะ
ครับ ก็คงพูดผมคงพูดอะไรหรือว่าไปนั่งมีการพูดคุยหรือสนทนากันเนี่ยนะครับในเรื่องที่พูดไปแล้วเนี่ย ถ้ามีทางออกได้สำหรับทุกๆฝ่ายมากกว่านะครับทางออกของทุกๆฝ่ายก็คือ ปัญหาของพี่น้องประชาชนผมเน้นย้ำตรงนั้นดีกว่านะครับ
อืม นะครับ คือ ก็เป็นประเด็นที่ทำให้คุณเศรษฐาเนี่ยนะ ตอบลำบากนะ เอ่อ ตอบลำบากเพราะว่า ด้านหนึ่งเนี่ย ไอ้คนที่อยู่ อะไรนะ คนที่อยู่ป่า คนที่บ้านอยู่ในป่าเนี่ยนะ ก็เป็นหัวหน้าพรรคอย่างที่คุณนันทิยาบอกตั้งประเด็นมาเนี่ย เป็นหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลน่ะ และที่สำคัญนะ
อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ย สวงสวอะไรส่วนหนึ่งเนี่ย ก็ ก็ใกล้ชิดกับคนที่อยู่ในป่า บ้านอยู่ในป่า <chuckles> เออ มันพัวพัน มันก็มีส่วนในการที่ประคับประคองรัฐบาล เอ่อ ของคุณเศรษฐาให้ทำงานไปได้ต่อ
ค่ะ
เอาจริง ๆเนี่ยนะ
ค่ะ
มองคุณเศรษฐาแบบ แบบ แบบไม่ใส่อารมณ์ความรู้สึกเข้าไปนะ ผมก็เข้าใจว่าคุณเศรษฐาก็อยากจะ อยากจะสลัดนะ แต่ด้วยตัวเองไม่ได้มีอำ พลังอะไรเพียงพอที่จะสลัดออกนะ เออ เพราะตอนขึ้นมาเนี่ย ไม่ได้ขึ้นมาด้วยตัวเองถูกไหมล่ะ
อืม
เออ ไม่ได้ขึ้นมาเป็นนายกด้วยตัวเอง ด้วยบารมี ด้วยชื่อเสียง ด้วย อ่า พลังศรัทธานะ เขาหิ้วมาน่ะ เขาหิ้วมาเป็นน่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เวลาเขา
อือฮึ
พอเขาจับตั้งแล้วเนี่ย อ่า เขาจะบอกอะไรยังไงเนี่ยมันก็ต้องฟัง นี่พอ พ พอตัวเองเป็นระดับหนึ่งปุ๊บเนี่ย คือมองในแง่มนุษย์นะ แหม เฮ้ย ภาพลักษณ์ประชาชนเขามองเราเป็นนายกแบบ เป็นนายกหุ่นน่ะ เราก็อยากจะแบบมีอะไรที่มันภาคภูมิใจว่าเป็นนายกที่เป็นอิสระบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะ
อืม
ก็พยายามจะ ผมดูอาการเนี่ยมันพยายามจะดิ้นอยู่บ้างเล็กน้อยนะ แต่ด้วยข้อจำกัดอย่างที่บอกแหละนะ
ค่ะ
ฐาน สส ก็ไม่มีนะ อะไรในตัวเองก็ไม่มีนะ มีแต่อำนาจตาม ตามกฎหมายเฉย ๆ อะ แต่ว่าเป็นนายกรัฐมนตรีอะ
ค่ะ
เออ นะ
ก็ ก็น่าลำบากใจอยู่
ใน
น่าลำบากใจอยู่
เออ
กับสถานะที่เป็นอยู่ในตอนนี้ เพราะว่า
เออ
มันไม่มีอะไรเป็นหลักประกันได้เลย ว่าจะทำงานอยู่ได้อีกนานเท่าไร
เออ
และยังจะมาโดนคดีอีกเนี่ยนะ ซึ่งในกรณีของการแต่งตั้งคุณพิชิต ชื่นบานเนี่ย ก็เชื่อเหลือเกินว่า ไม่ใช่ความต้องการของคุณเศรษฐาหรอก <laughs> เป็นความต้องการของคนบางคน
อืม
แต่คนที่ต้องรับผิดชอบเนี่ย ก็คือก็ต้องเป็นนายกรัฐมนตรี
อา
<chuckles>
นะครับ
ค่ะ ยังอยู่ที่นายกรัฐมนตรี
เนี่ยอย่าง อย่าง
อะ อา ว่าไงคะ
ใช่ป่ากำลังบอกว่าประเด็นของคุณเศรษฐาอย่างตอนเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
คือแกก็เหมือนกับไม่ค่อยมีสมาธิในการบริหารแก้ปัญหาบ้านเมืองนะ คือด้านหนึ่งก็ต้องคอยฟังว่าไอ้คนข้างหลังมันจะให้ทำอะไรวะ นะ บางเรื่องเนี่ย คำ อยากจะให้ทำนู่นทำนี่แต่มันขัดความรู้สึกประชาชน ถูกไหม แต่ในขณะที่ประชาชนอยากให้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นเนี่ย แกก็ไม่มี มีสมาธิที่จะไปจดจ่อจะไปแก้ไขปัญหาหลาย ๆ เรื่องมันจึงออกมาเป็น เอ่อ เป็นเสียงสะท้อนของสังคมนะ ไอ้โพลนี้ก็ส่วนหนึ่งนะ แต่เสียงที่ชาวบ้านเขาคุยเนี่ย แล้วรัฐมนตรีของ ของคุณเศรษฐาแต่ละคนอย่างคุณภูมิธรรมแบบเนี้ย ที่ดูแลเรื่องเศรษฐกิจเรื่องราคาสินค้าเนี่ย ก็ไปทำในเรื่องที่แบบส่งผลต่อคะแนนเสียงของคะแนนนิยมของรัฐบาลเนี่ย อะไรที่ไม่ควรทำ ทำ อะไรที่ควรทำ ไม่ทำ นะ
อืม
ไอ้ข้าวสิบปีแบบเนี้ยนะ
ค่ะ
เออ วันก่อนผม เมื่อวานนิดหนึ่งนะ คุณ คุณหนิง ผมเห็น Facebook ของคุณ คุณโทนี่ แอนโทนี บุนนาคอะ เขา เขาถ่ายรูปข้าวสารไทยที่ไปขายในสวิตเซอร์แลนด์นะ ข้าวสารเนี่ย เดี๋ยวนี้มีสติ๊กเกอร์นะ ประมาณว่าเขียนว่าเป็นข้าวใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งแต่ก่อนไม่มี
อ๋อ เหรอ อ๋อ
เออ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่ข้าว สิบ ปี
เออ เนี่ย ๆ มันแบบ มันมีปัญหากันไปหมดเลยนะ ผู้ประกอบการก็ต้องหาวิธีการว่าจะทำยังไงให้ลูกค้าแบบเชื่อมั่นข้าวของฉันน่ะ
อืม
ทั้ง ๆ ที่แบบปกติแล้วมันก็คงไม่ต้องมาชี้แจงกันแบบนี้อะ ตอนนี้เลยต้องแบบ
เออ
ต้องมานั่งชี้แจงกันว่า เฮ้ย ของเราไม่มีนะ ของเราไม่มีข้าวเก่า สิบ ปีนะ เป็นข้าวใหม่ อย่างเงี้ยนะ